พวกเรามา1v1กับนักโครงกันทุกคนไป ไปหานักโครงการนักโครงอยู่ไหนนะ นั่นมันใครอ่ะ เอ๊ะนักคงดูดิใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ แต่รู้ๆเขากำลังตามล่าเธออยู่
อนิเมะหนึ่งมะ ให้ไหนอ่ะ <laughs> ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เราลอง test skill ก่อนเออสวย
ฉันรู้แล้ว ฉันไม่พุ่งมาหรอก ไปฝึก skill ใหม่ไป ไหนคือไหนอะ เธอช้าเกินอะ อ่ะ เอ๊ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
บ๊ายบาย